แต่งงานกันนะครับ
เคยคิดว่าการแต่งงานคือจุดจบแบบ happy ending
ต่อไปเนี้ยฉันคงจะเข้าออกบ้านเนี้ยบ่อยหน่อยนะ
รุธเขาก็เปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยนั่นแหละแต่พอเขาเบื่อเขาก็กลับมานอนเตียงเดิมทุกที
ท่าแท้จริงๆของคุณเนี่ย เจียมเนื้อเจียมตัวบ้างอีกคนใช้ คุณอนิรุธเขาจะแอบกินเพื่อนเมียเขาอะ
เพราะรุธเขาไม่เคยยอมรับนะว่าเขามีอะไรกับออนอินอะ
ให้ผมช่วยสืบให้ไหมครับ หนูมาทำงานเป็นผู้ช่วยคุณวีเขาที่กระทรวงครับ
คุณรุธเขาพาผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่ให้เกียรติเธอ เธอควรหย่า
ตอนนี้เราอย่าเพิ่งเจอกันสักพักนะผมกลัวว่าวิจะรู้เรื่องของเรา
คุณรุธหนูรักคุณ
คุณต้องให้ฉันหาหลักฐานให้ได้ก่อนใช่ไหมคุณถึงจะยอมรับอะฉันเกลียดเกมของคุณ
เมียหลวงทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 4 ทุ่มตรง คืนนี้เสนอเป็นตอนแรก